บทที่ 350 การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ตอนที่ 1 เมืองนี้ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใหญ่นัก เต็มไปด้วยผู้คนและได้ยินเสียงตะโกนทุกรูปแบบจากภายใน มีดพระที่สร้างจากเหล็กกลั่นกระบี่กวนอูขวานอาวุธทุกชนิดภายใต้ดวงอาทิตย์ เฉพาะการซื้อขายแลกเปลี่ยนเท่านั้น ข้าว 50 กิโลกรัมและอาวุธให้คุณเลือก กลุ่มพราดอนภาพกำลังรับสมัครเข้าร่วมกับเรา รวมอาหาร 3 มื้อแล้วและมีโอกาสที่จะมีเซ็กทุกสัปดาห์ The Gate of Seven Q กำลังรับสมัครพี่น้องเข้าร่วมกับเราแล้วคุณจะมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์และวันหยุดและเงินเดือนของคุณจะเป็นข้าว 100 กิโลกรัม The Steel Tube Brigade กำลังรับสมัครเช่นกัน ผู้ชายที่หล่อเหลาและร่างกายแข็งแรงเป็นที่ต้องการ ฟาร์มสุกรกำลังรับสมัครคนคุณรู้ไหมว่าเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา First Bandit Group รอคอยการสมัครของคุณอยู่ตราบใดที่คุณแข็งแกร่งพอคุณก็สามารถเพลิดเพลินไปกับความสุขของชีวิตได้ นอกเหนือจากนั้นวังหมางยังเห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองมีอาวุธด้วยไม้และอาวุธมีคม มันเป็นฉากที่มีชีวิตชีวาแต่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลย แม้แต่คนที่ดูอ่อนโยนก็ดูดุร้าย และผู้สูงอายุและเด็กจำนวนมากก็มองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง สิ่งสำคัญที่สุดคือแวงมังค้นพบบางสิ่งที่สำคัญ เงินก็ไร้ค่า ไม่มีใครใช้มัน จากนี้จะเห็นได้ว่าสังคมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในความเป็นจริงสิ่งที่วังหมางไม่รู้ก็คือสถานการณ์ในเมืองที่เจริญรุ่งเรืองหลายแห่งนั้นเกินจริงไปมาก ผู้คนจำนวนมากหนีจากเมืองใหญ่ไปยังชนบทและในชนบท โดยเชื่อว่าที่นั่นปลอดภัยกว่า โดยปกติแล้วทางเลือกที่ดีที่สุดในกรณีนี้สำหรับพวกเขาส่วนใหญ่คือการกลับไปยังบ้านเกิดของบรรพบุรุษ ซึ่งพวกเขารู้จักผู้คนและมีสมาชิกในครอบครัว นอกจากนั้นแวงมังยังมองเห็นผู้คนปล้นผู้อื่นอย่างเปิดเผยอีกด้วย มีผู้หญิงหลายคนในตรอกซอกซอยที่กำลังทำการค้าขายแบบโบราณ ราวกับว่าสังคมเสื่อมถอยเข้าสู่ยุคศักดินาในอดีต ในขณะนี้ชายหนุ่มถือมีดแมเชเทตอเดินมาหาวังหอมั่งด้วยดวงตาที่สดใส พี่ชายคุณเคยเข้าร่วมกองกำลังบ้างไหม สำนักมาเชเต้ของเรากำลังรับสมัครคนอยู่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหอมั่งก็กลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้ง เมื่อมองไปที่ชายหนุ่มที่ดูเหมือนนักเลงข้างถนน วังหมางก็พูดไม่ออก อย่างไรก็ตามหวังหอมั่งยังคงต้องการทราบว่าเหตุใดสิ่งต่างๆจึงเสื่อมถอยลงถึงระดับนี้แม้ว่าข่าวการเปิดเผยจะไม่ได้ประกาศออกมาก็ตาม เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งก็ไม่ได้ที่จะถามว่าคุณไม่กลัวที่จะถูกจับเหรอ ชายหนุ่มที่มีมีดแมเชเต้มองดูวังหมางอย่างแปลกประหลาด พี่ชายคุณเพิ่งออกจากคุกเหรอ ดูเหมือนคุณจะไม่ติดต่อกับสังคมเลย เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหมางก็ไม่โกรธเขาเพียงพยักหน้าอย่างสงบและถามว่าคุณบอกฉันได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นแวงมังพยักหน้าชายหนุ่มที่มีมีดแมเชเทตออยู่ในมือ ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันทีในขณะที่เขาพูดอย่างตื่นเต้นว่าพี่ชายถ้าคุณสามารถปล่อยตัวเองออกจากคุกตั้งแต่อายุยังน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นพรสวรรค์ที่โดดเด่น หัวหน้าแก๊งมาเชเต้ของเราชอบความสามารถเช่นนี้ การแสดงออกของแวงมังมืดลงในขณะที่เขานำบทสนทนากลับไปในทิศทางที่เขาต้องการ สิ่งที่ฉันถามคุณคือเกิดอะไรขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา บอกฉันก่อนจากนั้นหนึ่งคนจะพิจารณาว่าจะเข้าร่วมนิกายมาเชเต้ของคุณหรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ชายหนุ่มถือมีดแมเชเต้ก็พยักหน้าแล้วพูดว่า เรื่องมันยาว ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้มันสั้นลง หวังหมางพูดด้วยใบหน้าที่มืดมน โดยพื้นฐานแล้วหลังจากที่ปีศาจอาละวาดโลกก็เริ่มวุ่นวาย คุณรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ซุปเปอร์อุกกาบาตเมื่อไม่นานมานี้หรือไม่ ถ้าไม่ใช่เพราะสัตว์ผู้พิทักษ์ของเรดเอ็มพายโลกคงถูกทำลายไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้อาณาจักรต่างๆทั่วโลกก็เริ่มไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น พูดตรงๆโลกอยู่ในความสับสนวุ่นวายมานานแล้ว ยิ่งกว่านั้นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เคยอยู่บนท้องฟ้าเดียวกันเมื่อนานมาแล้ว และตอนนี้ก็มีเมฆดำบดบังลงมา ทุกคนสามารถเห็นได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ไม่มีใครอยากถูกมองว่าเป็นคนโง่ เป็นไปได้ไหมที่จะซ่อนมันจากทุกคน คำตอบคือไม่ ยิ่งกว่านั้นมีข่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าจะมีหายนะเกิดขึ้นบนโลก ถึงแม้จะไม่รู้ว่าเมื่อไรแต่กองกำลังต่างๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว อัญญประกาศคู่ พี่ชายคุณเข้าใจแล้วหรือยัง เมื่อเกิดภัยพิบัติทุกคนก็เพื่อตัวเขาเอง ไม่น่าแปลกใจเลยที่กองกำลังและนิกายเหล่านี้คัดเลือกผู้คนอย่างเปิดเผย ทุกคนในโลกต่างตื่นตระหนก พี่ชายว่าไง คุณจะพิจารณาเข้าร่วมมาเชเต้เซ็กของเราหรือไม่ จำนวนสมาชิกที่เรามีเกินร้อยแล้ว ในบรรดากองกำลังท้องถิ่นเราถือเป็นกองกำลังที่ค่อนข้างใหญ่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหอม่างก็ถามอย่างสงสัย เราเข้าสู่ยุคที่อาหารเป็นราชาและการแลกเปลี่ยนเป็นวิธีเดียวในการแลกเปลี่ยนแล้วหรือยัง ชายหนุ่มลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะส่ายหัวและอธิบายว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นแบบนั้น แต่ละจังหวัดมีความแตกต่างกันจังหวัดส่วนใหญ่ยังคงหมุนเวียนสกุลเงินพิเศษ เมื่อมาถึงจุดนี้ชายหนุ่มก็เงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจและพูดอย่างภาคภูมิใจว่าคุณอยากรู้ไหมว่าคนในจังหวัดของเรายอมรับสกุลเงินประเภทไหน บทที่ 351 การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ตอนที่ 2 หวังหอมั่งผงะเล็กน้อยและถามโดยไม่รู้ตัวว่ามันคือสกุลเงินอะไร มันคือเหรียญการเดียนบีสทุกคนในจังหวัดของเราใช้มัน ท้ายที่สุดแล้วตามสิ่งที่เราได้รับการบอกกล่าว สัตว์ผู้พิทักษ์ของจักรวรรดิของเราอาศัยอยู่ในจังหวัดนี้ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากอพยพมาที่นี่ จะปลอดภัยกว่าหากอยู่ใกล้สัตว์ผู้พิทักษ์ แม้แต่จำนวนประชากรของเมืองในจังหวัดใกล้เคียงก็ยังเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เหรียญการเดียนบีสที่นี่ยังกล่าวกันว่าเป็นสกุลเงินพิเศษที่สร้างขึ้นโดยผู้ใต้บังคับบัญชาของการเดียนบีสกล่าวอีกนัยหนึ่งตราบใดที่คุณมีเหรียญเหล่านี้และนำพวกมันไปให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของการเดียนบีสคุณจะสามารถรับทรัพยากรและเสบียงได้ การรับประกันนั้นมีผลจนถึงวันนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของชายหนุ่มหวังหอมั่งก็ตระหนักได้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่พ่อของเขาทำ นี่เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด อย่างไรก็ตามความจริงที่ว่ามันประสบความสำเร็จหมายความว่าพ่อของเขาสามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อสร้างตัวเองได้ เขาประหลาดใจในช่วงสั้นๆกับสติปัญญาของบิดาพูดตามตรงเขาเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่าการปรากฏตัวของเขาที่นี่จะทำให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ แม้ว่าตอนนี้เขาจะเห็นได้ชัดก็ตาม ถ้าเขาเป็นหนึ่งในนั้นเขาก็คงทำแบบเดียวกัน ในขณะนี้แวงมังอดไม่ได้ที่จะถามว่ามีอะไรอีกบ้างที่ฉันควรรู้ โอ้นอกจากนี้สิ่งของที่แพงที่สุดตอนนี้ได้แก่ธัญพืช ปัจจัยยังชีพไม้ข้าวน้ำมันและเกลือเนื่องจากโรงงานจำนวนมากปิดตัวไปแล้ว ยกเว้นโรงงานอาหารไม่กี่แห่งและโรงงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน ชายหนุ่มตอบ จากนั้นเขาก็กลับมาที่หัวข้อหลัก เป็นอย่างไรบ้าง พี่น้องร่วมนิกายมาเชเต้ของเรา พี่ชายฉันใช้เวลาคุยกับคุณมาตลอดดังนั้นช่วยพวกเราหน่อยแล้วมาร่วมกับพวกเรา แวงมังตอบอย่างรวดเร็วว่ามาเชเต้เซ็กของคุณดีมากแต่ฉันอ่อนแอเกินไปดังนั้นหนึ่งจึงไม่สามารถเข้าร่วมกับคุณได้ พี่ชายอย่าท้อแท้ตราบใดที่คุณเข้าร่วมกับเรามาเชเต้เซ็กจะไม่ปฏิบัติต่อคุณอย่างเลวร้าย หวังหมางไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เขาส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ละขอบคุณ เมื่อได้ยินดังนั้นชายหนุ่มก็โกรธจัด ให้ตายเถอะฉันคอยช่วยเหลือมาตลอดแต่คุณกลับปฏิเสธฉันจริงๆเหรอ คุณก็รู้ฉันสามารถหาคนมาแฮกคุณจนตายได้ ฉันขอบอกตามตรงนะ คุณต้องเข้าร่วมมาเชเต้เซ็กของเราวันนี้ มิฉะนั้นอย่าตำหนิฉันในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ตอนนี้โลกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย และเป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะต้องตาย อย่าบังคับให้ฉันต้องเคลื่อนไหว ขณะที่เขาพูดชายหนุ่มโบกมีดแมเชเทตอในมือด้วยสีหน้าดุร้ายและคุกคาม หวังหอมั่งรู้สึกขบขันและเพียงทำท่าทาง มาที่นี่ ชายหนุ่มเดินไปด้วยสีหน้างุนงงเพียงเพื่อจะพบว่ามือของหวังหอมั่งจับมีดแมเชเต้ของเขาไว้แล้ว ซึ่งทำให้เขาโกรธมาก อย่างไรก็ตามครู่ต่อมามีบางอย่างที่ทำให้ชายหนุ่มตกตะลึงก็เกิดขึ้น ด้วยเสียงแตกเล็กน้อยหวังหอมั่งจึงบดมีดแมเชเต้ของเขาจนกลายเป็นลูกบอลโลหะ ฉากนี้ทำให้ชายหนุ่มกลัวมากจนลูกตาของเขาแทบจะหลุดออกมา ไอ้บ้า นั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ใช่ไหม ผู้ชายคนนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่า ครู่ต่อมาชายหนุ่มคุกเข่าลงบนพื้นเสียงดังลั่นและร้องว่า พี่ใหญ่ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย ฉันไม่สามารถรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของคุณ ให้ฉันได้คำนับคุณเพื่อเป็นการขอโทษ เมื่อเห็นเด็กหนุ่มที่ไร้กระดูกสันหลังกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น วังหมางก็พูดไม่ออกแต่ก็จากไปอยู่ดี เขาเดินไปรอบเมืองโดยเอามือไพล่หลัง สังเกตการเปลี่ยนแปลงด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย ใครจะคิดว่าภายในเวลาไม่ถึง1 ปี ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป พูดตามตรงแวงมังไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่เขาเกิดใหม่เป็นงูเหลือม ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะเป็นเหมือนคนธรรมดาเหล่านี้ หวาดกลัวและไร้พลัง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาหวังหมางก็เดินผ่านเมืองที่พลุกพล่าน และมาถึงมุมที่ค่อนข้างว่างเปล่าของเมือง อย่างไรก็ตามขณะที่เขาเดินผ่านจู่ๆเขาก็ถูกดึงเข้าไปในตรอก แวงมังมองไปที่หญิงสาวที่แต่งหน้าจัดหนักและชุดกี่เพ้าที่ดึงเขาเข้าไปในตรอกก็ตกตะลึง เขาไม่รู้จักบุคคลนี้ ทำไมคุณถึงลากฉันมาที่นี่ หวังหมางถาม รูปหล่อคุณพร้อมหรือยัง เข้าไปในบ้านกันเถอะคนหล่อ คุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการ นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่เขาคาดว่าจะเจอ ขณะที่หวังหมางกำลังจะปฏิเสธเด็กสาวก็ดึงหวังหมางเข้าไปในตรอกลึกลงไป เธอไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับชายหนุ่มรูปงามเช่นนี้ในวันนี้ ดูเหมือนว่าวันนี้เธอคงจะสนุกไปกับตัวเองได้ ท้ายที่สุดแล้วนับตั้งแต่โลกตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ความกดดันในการหาทางเอาชีวิตรอดได้กดดันหัวใจของทุกคน ตอนนี้ช่องทางสำหรับการพักผ่อนของเธอได้ปรากฏขึ้นแล้ว ทันแค่ไหน เธอหันไปหาหวังหอม่างและพูดอย่างติดตลอกว่า น้องชายคนเล็กแข็งแกร่งและเป็นลูกผู้ชายมาก ถ้านายทำได้ดีทีหลังฉันจะให้วูฟเบอรี่1/4 กิโลกรัมเป็นรางวัล บทที่ 352 การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ตอนที่ 3 ฮะ มีเรตติ้งผลงานไหม ในกรณีนี้ถ้าเขาทำไม่ดีเขาจะต้องจ่ายเหรอ ผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างอื่นไม่เป็นไร อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ประเด็นหลัก หวังหอมั่งสะบัดมือของหญิงสาวออกอย่างเด็ดขาด และพูดอย่างเย็นชาว่า คุณจำคนผิดแล้ว ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น หญิงสาวตกตะลึงและใบหน้าที่สวยงามของเธอก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ คุณไม่เต็มใจที่จะเล่นฟรีๆเหรอ ถ้าคุณทำได้ดียังมีรางวัลอีกด้วย คุณไม่รู้เหรอว่าตอนนี้โกจิเบอรี่มีราคาแพงแค่ไหน ตอนนี้วูฟเบอรี่1กิโลกรัมเทียบเท่ากับข้าว300กิโลกรัม หวังหอมั่งพูดไม่ออก สวรรค์วูฟเบอรี่มีราคาแพงมาก อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะได้รับวูไมฟ์เบอรี่10,000กิโลกรัมเขาก็จะไม่ยุ่งกับโสเพณี ท้ายที่สุดแล้วแวงมังก็เป็นผู้ชายที่มีกำไรพูดให้เจาะจงก็คือเขาเป็นปีศาจ บางทีหากวูฟเบอรี่10,000กิโลกรัมเหล่านั้นถูกแทนที่ด้วยมูลค่าวิวัฒนาการ10,000ล้าน ไม่เขาต้องรักษาหลักการของเขา ดังนั้นแวงมังจึงปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยว ลืมวูฟเบอรี่ประมาณ1ใน4กิโลกรัม แม้ว่าจะเป็นวูฟเบอรี่10,000กิโลกรัม ฉันก็จะไม่ทำมัน หวังหอมั่งจึงหันหลังกลับและจากไป หลังจากดูวังหมางจากไปดวงตาของหญิงสาวก็สว่างขึ้น คนนี้แหละที่ฉันต้องการ แม้ในโลกที่วุ่นวายเขาก็ยังคงไม่สะทกสะท้านกับเงินทอง ฉันเกรงว่าจะมีผู้ชายแบบเขาเพียงไม่กี่คนในโลก ในเวลาเดียวกันหวังหมางซึ่งไม่ได้ไปไกลก็ได้ยินเสียงพึมพำของหญิงสาว พูดตามตรงเขาอยากจะยกนิ้วให้ผู้หญิงคนนี้จริงๆ รสนิยมผู้ชายของเธอนั้นสุดยอดจริงๆ เธอจำบุคลิกอันสูงส่งของเขาได้ทันที หลังจากเดินออกจากตรอกอย่างมีชัย วังหมางก็อารมณ์ดียิ่งขึ้น ในเวลาเดียวกันชายชราข้างถนนเห็นหวังหอมั่งและดวงตาของเขาก็สว่างขึ้น ในความเห็นของชายชราหวังหอมั่งจะต้องรวยถ้าเขาสามารถสนุกสนานในตรอกซอกซอยได้ เมื่อคิดเช่นนี้ชายชราก็ลุกขึ้นยืนและเดินกระโผลกกระเพลกไปทางวังหมางทันที ขณะที่เขากำลังจะเดินผ่านวังหมาง ชายชราก็ล้มลงกับพื้น ทั้งหมด เขาตีฉัน เขาตีฉัน หวังหอมั่งซึ่งเดิมทีอารมณ์ดีตกตะลึง ไอ้บ้า ตอนนี้เขาถูกหลอกลวงหรือเปล่า หวังหอมั่งหมดคำพูดในขณะที่เขามองไปที่ชายชราที่กอดขาของเขาไว้แน่นและพึมพำอย่างภาคภูมิใจ พ่อหนุ่มฉันจะสอนบทเรียนให้กับคุณอย่าลืมเปิดเผยความมั่งคั่งของคุณในครั้งต่อไป เร็วเข้าและให้บางสิ่งบางอย่างแก่ฉันแล้วฉันจะปล่อยคุณไว้ตามลำพัง มิฉะนั้นคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก เมื่อเห็นท่าทางที่พอใจของชายชรา หวังหมางก็ไม่รู้จะพูดอะไร อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน ผู้เฒ่าฉันไม่มีเงินจริงๆ ฉันไม่ได้เอาข้าวมาด้วยทำไมคุณไม่เลือกเป้าหมายที่ดีกว่านี้ล่ะ หลังจากได้ยินคำพูดของแวงมังชายชราก็หัวเราะเยาะ คุณไม่มีเงินเหรอ ฉันเห็นเธอออกมาจากตรอกนั้นด้วยตาของฉันเอง ถ้าคุณมีเงินคุณจะสามารถซื้อของแบบนั้นได้ไหม รีบเอาของมาให้ฉันเร็วๆไม่งั้นฉันจะกรีดร้อง วังหมางไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าชายชราจะเห็นเขาออกมาจากตรอก นี่เป็นความเข้าใจผิด ผู้เฒ่าปล่อยฉันซะ วังหอมั่งพูดอย่างช่วยไม่ได้ ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องเสียใจในภายหลัง เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายชราก็หัวเราะ เด็กคนนี้กำลังข่มขู่เขาเหรอ เด็กคนนี้คิดว่าเขากลัวจริงๆเหรอ เมื่อคิดเช่นนี้ชายชราก็กรีดร้องว่าฆาตกรรม ฆาตกรรม ครู่ต่อมาอันธพาลมากกว่า10คนก็รีบวิ่งออกมาจากตรอกไม่กี่ซอยที่อยู่ไม่ไกลและล้อมพวกเขาไว้อย่างรวดเร็ว เด็กหนุ่มหลายสิบคนถือมีดพระและจ้องมองไปที่แวงมังด้วยสีหน้าไม่เป็นมิตร เด็กหนุ่มผมแดงที่เป็นผู้นำกล่าวอย่างดุเดือดว่า เจ้าหนูเจ้ากำลังมีปัญหาคุณทุบตีพ่อของฉันจริงๆ เร็วเข้าและชดเชยฉัน ข้าว1,000 กิโล ถ้าคุณไม่จ่ายเงินอย่าคิดที่จะจากไปในวันนี้ จึงกลายเป็นความพยายามของกลุ่ม เมื่อเห็นสิ่งนี้แวงมังก็หัวเราะและพูดว่า พวกคุณกำลังตามมาหาความตายจริงๆนะรู้ไหมคุณแน่ใจหรือว่าจะไม่เสียใจกับเรื่องนี้ เด็กหนุ่มผมแดงที่เป็นผู้นำก็เยาะเย้ยทันทีและพูดว่าเสียใจเหรอ ถ้าคุณไม่ชดเชยฉันฉันเกรงว่าคุณจะเป็นคนที่รู้สึกเสียใจหลังจากที่เราทำกับคุณเสร็จแล้ว คุณคิดว่าเราจะไม่กล้าแตะต้องคุณจริงๆเหรอ ฉันขอบอกคุณว่ามีคนอย่างน้อยหลายสิบคนเสียชีวิตในเมืองนี้ทุกวัน ในขณะนี้ชายหนุ่มคนอื่นๆก็เยาะเย้ยเช่นกัน เจ้าสารเลวถ้าคุณรู้ว่าอะไรดีสำหรับคุณคุณควรรีบไปชดใช้ค่าชดเชยดีกว่า ไม่เช่นนั้นวันนี้ปีหน้าจะเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณ คุณกล้ายั่วยุแก๊งเพลงชี่ของเราได้ยังไง เราจะสับคุณเป็นชิ้นๆถ้าคุณไม่จ่าย เจ้าหนูฉันไม่กลัวที่จะบอกคุณว่าเรามีความสัมพันธ์กับตำรวจในเมืองนี้ หวังหมางส่ายหัว ดูเหมือนนะว่าคนเหล่านี้ตั้งใจที่จะแสวงหาจุดจบของตนเอง จากนั้นขณะที่หวางหอม่างกำลังจะโจมตีชายชราที่กอดหวางหอม่างก็กระซิบว่าเจ้าหนุ่มรีบเอาข้าวให้พวกเขาเร็วๆนี้ ไม่อย่างนั้นวันนี้คุณจะเดือดร้อนจริงๆ คนเหล่านี้คือสมาชิกที่แท้จริงของแก๊งเผิงซี ฟังชายชราคนนี้จ่ายเงินแล้วออกไปอย่างปลอดภัยก่อนที่จะสายเกินไป ในขณะนี้ชายหนุ่มผมสีแดงซึ่งเป็นผู้นำก็เยาะเย้ยอย่างเย่อหยิ่ง ผู้เฒ่ามันไม่ใช่ธุระอะไรของคุณแล้ว ตอนนี้ราคาไม่ใช่ 1,000 กิโลกรัมแต่เป็น 3,000 จ่ายเงินให้หมดไม่งั้นคุณจะออกไปอยู่ในโลงศพ รู้อะไรไหมตอนนี้หนัก 5,000 กิโลกรัมแล้ว หากคุณไม่มีจำนวนเงินโปรดติดต่อครอบครัวของคุณและให้พวกเขาจ่ายเงินด้วย ฉันไม่สนใจว่าคุณจะไปขโมยหรือปล้น ฉันจะตัดมือแกทิ้งถ้าข้าวขาดแม้แต่กรัมเดียว หวังหมางเพียงแค่หัวเราะ เมื่อเห็นสิ่งนี้ชายหนุ่มผมสีแดงก็บินด้วยความโกรธและคำราม ไอ้สารเลวได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่า บทที่ 353 การรวมตัวใหม่ ตอนที่ 1 ใบหน้าของแวงมังเปล่งประกายด้วยรอยยิ้มอันน่ากลัวขณะที่เขาพูดว่า ฉันอยากจะทุบหัวคุณจริงๆ เมื่อได้ยินดังนั้นชายหนุ่มก็ตกตะลึง จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่หัวของตัวเองแล้วเยาะเย้ย ลองดูสิ เมื่อได้ยินสิ่งนี้เด็กหนุ่มทุกคนจากแก๊งเพลงชี่ก็หัวเราะออกมาดังๆ แต่ก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรแวงมังก็ตบชายหนุ่มผมแดงเสียก่อน ปัง ศีรษะของเด็กหนุ่มผมแดงระเบิดเหมือนแตงโม เลือดกระเซ็นไปทั่ว ศพที่ไม่มีหัวของเด็กหนุ่มผมแดงล้มลงกับพื้นเสียงดังกึกก้อง ในเวลาเดียวกันเสียงหัวเราะก็หยุดลงและพวกเขาก็จ้องมองไปที่แวงมังด้วยความตกใจในเวลาเดียวกันแวงมังเพียงเช็ดเลือดจากมือของเขาบนใบหน้าของชายชราและพูดอย่างช่วยไม่ได้ เอาละเขาขอมัน ในขณะนี้เด็กหนุ่มที่เหลือหลายสิบคนกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้งและใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว พวกเขาหันหลังกลับและพยายามหลบหนีโดยสัญชาตญาณนั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้หรือเปล่า โคตรนรกแม้แต่ฉากในหนังก็ไม่ได้พูดเกินจริงขนาดนั้น วังหมางเยาะเย้ยหลังจากยุ่งกับเขาแล้วพวกเขาก็อยากจะวิ่งหนีเหรอ ไม่มีทางไม่กี่วินาทีต่อมาแวงมังก็ค่อยๆเปิดปากของเขาและชายหนุ่มที่หลบหนีก็ถูกไฟอันน่าสะพรึงกลัวที่เขาพ่นออกมา อาร์คมันไม่เสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วบริเวณโดยรอบขณะที่พวกมันกลิ้งไปบนพื้นด้วยความเจ็บปวด ขณะที่ชายชรามองดูด้วยความหวาดกลัวในไม่ช้าพวกเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่าน ในทำนองเดียวกันฉากนี้ก็มีผู้เห็นเหตุการณ์มากมายที่สัญจรไปมาซึ่งถอยออกไปทันทีแม้ว่าความตายจะเป็นเรื่องธรรมดาในโลกที่วุ่นวายในปัจจุบันแต่การได้เห็นคนถูกฆ่าด้วยวิธีเหนือธรรมชาตินั้นไม่ธรรมดา หลังจากฆ่าเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ไปหลายสิบคนแล้วแวงมังก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจเขาเหลือบมองชายชราที่ตกตะลึงชั่วครู่ก่อนจะก้าวจากไป แล้วทรงสถาปนาร่างที่แท้จริงกางปีกออกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อผู้พบเห็นเห็นเช่นนี้ก็ตกตะลึงงูหลามยักษ์ตัวนี้ที่ดูคล้ายกับสัตว์ผู้พิทักษ์ของพวกมันนิดหน่อย อย่างไรก็ตามงูหลามตัวนี้มี3หัวและ6ปีกมันดูดุร้ายและน่ากลัว ขณะที่พวกเขากำลังคาดเดาเกี่ยวกับตัวตนของแวงมังในใจแวงมังก็พูด พวกเจ้าดูแลตัวเองด้วยการแสดงตลกของคุณในวันนี้ทำให้ฉันผิดหวังเมื่อได้ยินเสียงดังสนั่นของแวงมังชาวบ้านจำนวนมากจำเขาได้ทันทีและหลายคนก็คุกเข่าลงบนพื้นทันทีและคำนับด้วยความกลัว ท่านผู้พิทักษ์อสูรโปรดสงบสติอารมณ์ ท่านผู้พิทักษ์อสูรโปรดอย่าละทิ้งพวกเรา อย่างไรก็ตามวังหมางได้หายตัวไปบนท้องฟ้าแล้ว2 ชั่วโมงต่อมา ในขณะนี้ด้านนอกวิลล่าวังหมางได้กลายร่างเป็นแมลงวันในขณะที่เขาบินไปที่บ้านของเขา วิลล่าแห่งนี้ในใจกลางเมืองที่พลุกพล่านแห่งนี้คือบ้านของหวังหอมั่งในชาติที่แล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่เขากลับบ้านหลังจากเกิดเป็นงู เมื่อหวังหอมั่งบินเข้าไปในวิลล่า เขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยของพ่อทันที บ้าเอ๋ย วันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงแต่เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นจริงเหรอ พวกเขาจะต้องบรรลุข้อตกลงที่สิ้นสุด หากพวกเขาไม่ต้องการขายก็ใช้กำลัง เราต้องสะสมอาหาร เมื่อได้ยินเสียงของพ่อหวังหอมั่งก็บินไปที่ห้องทำงานของพ่อที่ชั้นสองทันที หลังจากเข้าสู่การศึกษาหวังหอมั่งเห็นว่าพ่อของเขาซึ่งสวมชุดศิลปะการต่อสู้ดูหงุดหงิดเล็กน้อย จากนั้นเขาก็แปลงร่างเป็นมนุษย์และปรากฏตัวในการศึกษาวิจัย คุณพ่อหวังซึ่งแต่เดิมโกรธจัดลุกขึ้นยืนด้วยความหวาดกลัวทันทีเมื่อเห็นหวังหอมั่งปรากฏตัวออกมาจากอากาศ เขามองดูหวังหอมั่งอย่างระมัดระวังและพูดอย่างเย็นชา คุณเป็นใคร เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหอมั่งไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี พ่อลองดูว่าฉันเป็นใคร หลวงพ่อหวังตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยของหวังหอมั่ง เขาพูดด้วยความไม่เชื่อ ลูก พ่อจะเป็นใครได้อีกนอกจากฉัน หวังหมางถามอย่างพูดไม่ออก พ่อของเขาจะจำเขาไม่ได้อีกแล้วเพราะเขาหล่อเกินไปเหรอ คุณกลายเป็นมนุษย์ได้ยังไง พ่อหวังถามว่าทำไมไม่บอกฉัน หวังหอมั่งจึงอธิบายเรื่องนี้ให้พ่อของเขาฟัง หลังจากฟังแล้วหลวงพ่อหวังก็รู้สึกอิจฉาอย่างมาก เขาพูดด้วยน้ำเสียงบูดบึ้ง แม้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้เปลี่ยนคุณให้เป็นมนุษย์จริงๆ แต่ก็ยังทรงพลังมากมันอเนกประสงค์มาก เมื่อมองดูท่าทางอิจฉาของพ่อของเขาแวงมังก็พูดอย่างภาคภูมิใจว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรพ่ออีก 30,000 ถึง 50,000 ปีเจ้าจะตามทันข้าได้ เฮลี่ พ่อของเขาตอบด้วยความโกรธเยาะเย้ยว่าฉันจะทุบตีคุณให้ตาย 30,000 หรือ 50,000 ปี ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ หวังหอมั่งกำลังจะล้อเลียนพ่อของเขาต่อไป เมื่อเขาได้ยินเสียงอ่อนโยนพูดออกมาจากนอกประตู ผู้เฒ่าหวังคุณกำลังคุยกับใครอยู่ จากนั้นหวังหมางก็เห็นร่างที่คุ้นเคยของแม่และยายของเขาเดินเข้ามา คุณยายแม่ ขณะที่คุณย่าและแม่ของเขามองเขาด้วยสายตาที่งุนงง หวังหอมั่งก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มทันทีและพูดว่าคุณย่าแม่ฉันเอง วังหมาง นี้ แม่ของเขามองดูวังหมางด้วยความงุนงง หลวงพ่อหวังพยักหน้าและอธิบายว่าเป็นลูกของเราเด็กสารเลวคนนี้หล่อขึ้นอีกนิดด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาหนึ่งแทบจะจำเขาไม่ได้ หลังจากที่คุณพ่อหวังยืนยันมาดามหวังและคุณยายหวังก็ขจัดข้อสงสัยทั้งหมดทันที อย่างไรก็ตามมาดามหวังไม่พอใจกับคำพูดของคุณพ่อหวัง คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ลูกชายของเราหล่อเสมอ คุณยายหวังก็พูดเสริมว่าใช่แล้ว หลานชายของฉันหล่อมากตั้งแต่แรก จากนั้นคุณย่าก็จ้องมองไปที่คุณพ่อหวังและดุว่า ถ้าเขาดูน่าเกลียดเหมือนคุณหลานชายของเราจะกลายเป็นอมตะได้ไหม พ่อของเขาตกตะลึงในตอนแรกการแสดงออกของพ่อของเขาเป็นดังนี้ ดอกจัน แต่ตอนนี้การแสดงออกของพ่อของเขาเป็นดังนี้ ดุดโอลี่ บทที่ 354 การรวมตัวใหม่ ตอนที่ 2 หลวงพ่อหวางพูดไม่ออก จากสีหน้าของเขาเขาดูเจ็บปวดมาก เมื่อเขาเห็นสีหน้าขมขื่นและเศร้าโศกของพ่อ หวังหอมั่งเกือบจะระเบิดหัวเราะออกมา แต่ก็สามารถกลั้นตัวเองไว้ได้สำเร็จ ไม่เช่นนั้นเขาจะเดือดร้อนจริงๆ ท้ายที่สุดเขารู้นิสัยของพ่อเป็นอย่างดีและไม่ต้องการย้อนกลับไปในวันที่เขาได้รับการลงโทษทางวินัยด้วยเข็มขัด อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขก็คือพ่อของเขาอายุน้อยกว่ามาก และแม่และยายของเขาก็เช่นกัน คุณยายของเขาแสดงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด เนื่องจากผมสีขาวของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำ ดูเหมือนว่าสมบัติสวรรค์ที่เขามอบให้บิดาของเขาได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างดีแล้ว การได้เห็นครอบครัวของเขามีสุขภาพดีและสบายดี ทำให้หวังหอมั่งรู้สึกสบายใจมากขึ้น ในขณะนี้หวังหอมั่งจำได้ว่าเมื่อเขามาก่อนหน้านี้ พ่อของเขาดูเหมือนจะโกรธเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง จึงถามว่าท่านพ่อทำไมท่านถึงโกรธเมื่อกี้นี้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้แม่และยายของเขาก็มองดูพ่อหวังด้วยสีหน้าสับสนเช่นกัน หลวงพ่อหวังลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มและพูดว่ามันก็แค่เรื่องเล็กๆเท่านั้นฉันจัดการได้ หวังหมางยังคงกังวลเล็กน้อยและตอบว่าพ่อบอกฉันสิ ไม่จำเป็นต้องซ่อนสิ่งต่างๆจากครอบครัวท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ฉันมีความสามารถมากและสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆเกือบทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลวงพ่อหวังก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเพียงแต่ว่าซัพพลายเออร์ธัญพืชรายใหญ่ที่สุดในจังหวัดของเราสัญญาว่าจะมอบธัญพืชให้เรา แต่ตอนนี้พวกเขาปฏิเสธที่จะส่งมอบ มันล่าช้ามาเป็นเวลานานแล้ว ถ้าพรุ่งนี้พวกเขายังไม่กล้าให้ฉัน ฉันจะเอามันไปบังคับ เมื่อได้ยินคำพูดที่รุนแรงของพ่อของเขา วังหอมั่งก็ตระหนักได้ทันทีว่าพ่อของเขาอาจจะต้องการรับคนขายธัญพืชไปเอง หวังหมางเห็นด้วยกับความคิดนี้ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันสิ้นโลกมาถึง แต่อาหารก็เป็นสิ่งจำเป็นเสมอใช่ไหม อย่างไรก็ตามก่อนที่แวงมังจะพูดได้ยายของเขาพูดว่าลูก เราต้องปฏิบัติตามมโนธรรมของตนเมื่อทำสิ่งใด อย่างไรก็ตามแม่ของเขาเลือกที่จะเงียบเพราะเธอเห็นด้วยกับแนวทางของคุณพ่อหวังด้วย หากวิธีนุ่มนวลไม่ได้ผลก็จำเป็นต้องใช้กำลัง หลังจากได้ยินคำพูดของคุณยายคุณพ่อหวังก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าแม่คุณไม่เข้าใจสถานการณ์เลย ถ้าเราไม่ควบคุมอาหารในจังหวัดของเรา เมื่อวันสิ้นโลกมาถึงสิ่งต่างๆก็จะควบคุมไม่ได้เมื่อถึงเวลาสามัญชนจะต่อสู้และฆ่ากันเอง คุณยายพยักหน้าหลังจากได้ยินคำพูดของพ่อ จากนั้นคุณก็สามารถตัดสินใจได้ ฉันเหนื่อยแล้วฉันจะไปพักผ่อนก่อน แม่ครับ1 11พาคุณไปที่ห้องของคุณ จากนั้นคุณย่าและมาดามหวังก็ออกจากห้องอ่านหนังสือ เหลือเพียงหวังหมางและพ่อของเขาอยู่ในห้องขนาดใหญ่ ในขณะนั้นหวังหอมั่งถาม พ่อครับคุณอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม หลวงพ่อหวังโบกมือปฏิเสธ ฉันจัดการได้ ไปทำธุระของคุณซะ เมื่อเห็นเช่นนี้หวังหอมั่งก็ทำอะไรไม่ถูกและเพียงบอกเขาถึงเวลาโดยประมาณที่วันสิ้นโลกจะเกิดขึ้น หลังจากได้ยินสิ่งนี้หลวงพ่อหวังก็เงียบไปสักพักแล้วพยักหน้า ดีมาก ฉันรู้ว่าต้องทำอะไรลูกชาย ระวัง หวังหมางคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาได้ให้คำแนะนำทั้งหมดที่จำเป็นแก่พ่อของเขาแล้ว ดังนั้นเขาจึงเพียงพยักหน้าตอบ จากนั้นพ่อของเขาก็พูดว่า เอาล่ะ คุณควรพักผ่อนแต่เช้า ฉันจะไปนอนแล้ว ไม่กี่วันนี้หนึ่งต้องจัดการทุกอย่างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันสิ้นโลก ห้องของคุณยังคงไม่มีใครแตะต้องเลย หวังหอมั่งพยักหน้าและออกจากห้องทำงานของพ่อเขา หลังจากกลับมาที่ห้องของเขาหวังหอมั่งก็มองไปรอบๆและอารมณ์ต่างๆมากมายก็เติมเต็มหัวใจของเขา ทุกอย่างดูเหมือนกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ในห้องมีโซฟาโทรทัศน์ตู้เสื้อผ้าตู้เย็นตุ๊กตาหมีตู้รองเท้าโต๊ะคอมพิวเตอร์และทุกอย่างอื่นๆ อีกทั้งดูเหมือนมีการทำความสะอาดห้องอย่างสม่ำเสมอ ขณะที่วังหมางกำลังจะพักผ่อน กริ๊งกริ๊งกริ๊งโทรศัพท์ของทหารที่ผู้ประสานงานทิ้งไว้ให้เขาดังขึ้น หลังจากรับสาย ก็ได้ยินเสียงเก่าๆดังขึ้นที่ปลายสาย Lord Guardian Beast เราเห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณ แต่เราหวังว่าคุณจะรอสักหน่อย ถ้าเป็นไปได้โปรดบอกความจริงแก่ประชาชน3วันก่อนเกิดภัยพิบัติ หวังหอมั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า นั่นใช้ได้ผลสำหรับฉัน ขอบคุณท่านผู้พิทักษ์อสูร อย่างไรก็ตามมีอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องการความช่วยเหลือจาก Lord Guardian Beast ตราบใดที่มันไม่ยากเกินไปแน่นอน ท่านผู้พิทักษ์อสูรเราต้องการสัมภาษณ์อีกครั้งเมื่อไหร่เราจะเป็นอิสระ เราสามารถจัดให้มีคนสัมภาษณ์คุณได้ตลอดเวลา สัมภาษณ์อีกแล้วเหรอ โชคดีที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ หวังหอมั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ฉันจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อฉันว่าง หลังจากพูดอย่างนั้นหวังหมางก็วางสายไป ทันใดนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้น ติง ตรวจพบสถานะปัจจุบันของ host host จะได้รับตัวเลือกภารกิจดังต่อไปนี้ ภารกิจที่ 1 บทที่เป็นอมตะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังในโลกมนุษย์ ไม่ต้องสนใจการมีอยู่ของมัน ระยะเวลาภารกิจ 12 วัน วันสิ้นโลกกำลังจะมา รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 5,000 ล้าน ภารกิจที่ 2 บทที่เป็นอมตะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังในโลกมนุษย์ ค้นหาชิ้นส่วนของบทอมตะ ระยะเวลาภารกิจ 12 วัน วันสิ้นโลกกำลังจะมา รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ IO พันล้าน กาชาซีระดับสูง ภารกิจที่ 3 บทที่เป็นอมตะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังในโลกมนุษย์ ค้นหาบทอมตะที่สมบูรณ์ ระยะเวลาภารกิจ 12 วัน วันสิ้นโลกกำลังจะมา รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 50 พันล้านกาชาไซระดับสูงวงล้อแห่งโชคลาภแบบสุ่มไซ